เรื่องการฝึกใจนี้ยากที่สุด เราจะสามารถฝึกใจได้อย่างไร บทสนทนา ถามตอบระหว่างตุ๊ตั้มถามหลวงตาม้า และหลวงตาม้าท่านก็ได้เมตตาตอบตุ๊ตั้มและญาติธรรมในวันนั้น ซึ่งมีความดังนี้คือ ใจนี้ฝึกยากที่สุด หลวงตาเมตตาตอบว่า การฝึกใจเรา ถ้าฝึกได้ก็สุดยอด ถ้าเราบังคับมันได้ ก็สุดๆ อยากฟังก็ได้ ไม่อยากฟังก็ได้ มันควบคุมได้หมด ควบคุมธาตุทั้งสี่ ควบคุมตา หู จมูก ลิ้น กายใจ รูป รส กลิ่นเสียง คุมจิตดวงเดียว คุมได้ทั้งโลกธาตุ ตุ๊ตั้มถามอีกว่า ใจที่ฝึกแล้วเป็นอย่างไร มันติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยใช่ไหม หลวงตาม้าท่านเมตตาตอบว่า มันติด เพราะมันเป็นตัวเรา ไม่ติดได้ยังไง ไม่เห็นพระพุทธเจ้าหรอ องค์ปัจจุบัน ท่านหลงไปไหน ท่านหลงไปในรูปรส กลิ่นเสียง จนท่านอายุตั้ง 29 ท่านถึงเห็น พอท่านเห็นปั๊บ ปัจจุบันมันดึงอดีต ท่านก็รู้ รู้ ท่านก็เลยบวช ถ้าท่านไม่บวช ท่านก็เป็นจักรพรรดิ ตุ๊ตั้มถาม จิตดวงเดิมที่เคยบันทึกไว้อยู่ หลวงตาเมตตาตอบ ใช่ จิตที่บันทึกไว้ก็ยังอยู่ ที่เราบันทึกทุกวันนี่นะ อยู่นะ บันทึกตลอด บันทึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย บางอย่างเนี่ย ที่เราชอบชอบเนี่ย พอคุยปั๊บ มันออกมาเลย ไม่สังเกตหรอ ตุ๊ตั้มถาม เพราะบันทึกไว้แล้วเต็มที่เลย หลวงตาม้า ท่านเมตตาตอบ ลบไม่ได้ แต่เราลืมได้ เป็นแสนแสน โกดโกด ล้านกัป ยังลบไม่ได้เลย กราบสาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรมคำสอนหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ได้ในครั้งต่อไป ครั้งนี้ขอกราบสวัสดีค่ะ